สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปฟังมุมมองชาวญี่ปุ่นที่มีต่อเหตุการณ์แผ่นดินไหวในไทยกันบ้าง หลังยูทูบเบอร์ญี่ปุ่นคนหนึ่งกำลังเดินทางมากรุงเทพหลังเกิดแผ่นดินไหวเพื่อบอกชาวญี่ปุ่นว่าสถานการณ์ที่กรุงเทพเป็นอย่างไร เปิดคลิปมาเขาก็เล่าในคลิปว่าในวันที่เกิดแผ่นดินไหวนั้นมีอาคารขนาดใหญ่พังทลายลงมา แต่คนยังใช้ชีวิตกันได้ปกติ ระหว่างทางเขาแวะหาของกินรองท้องก่อนขึ้นเครื่อง จากนั้นเขาก็ขึ้นเครื่องบินมาไทย เหมือนว่าเที่ยวบินจะไม่เต็มสักเท่าไหร่ เขาว่าตอนที่เขามาก่อนเกิดแผ่นดินไหว เขาได้ยินคนพูดภาษาญี่ปุ่นเต็มไปหมด แต่ตอนที่เขาลงเครื่องมานี้เขายังไม่ได้ยินคนพูดภาษาญี่ปุ่นเลย จากนั้นเขาก็มองหาทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิ เขาเล่าว่าที่สนามบินนี้มีรถประจำทางรับส่งฟรีอยู่แต่เขาไม่แน่ใจว่ามันจะไปไหนเขาจึงเดินออกมา เขาเดินมาสักพักก็รู้สึกว่ามันไกลมากๆ น่าจะขึ้นรถบัสมาและเขาก็ขึ้นรถมาถึงจุดจอดรถตู้
空港の敷地内、敷地内なんですよ。だから、細長い感じになってるので、で、ずっと出れないので、バスに乗ってください、普通は。乗っちゃった。はい、着きました。 Public Transportation Center。あ、見えないけど、まあですね。ここま
แต่แล้วระหว่างเดินเขาก็หันไปเห็นเศษหินเล็กๆกองอยู่ เขาไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากแผ่นดินไหวหรือไม่ เขาค่อยๆเดินไปยังที่พักที่เขาจองไว้
でも、やっぱりケチっちゃいますね、そこは。それケチって歩いて、あの暗闇のあっちの方まで行こうとします。
และแล้วเขาก็ถึงที่พักในเวลาตีสองและเขาไม่แน่ใจว่ายังมีพนักงานต้อนรับอยู่หรือไม่ แล้วเขาก็พบพนักงานที่โต๊ะต้อนรับเขาบอกว่าถ้าเป็นที่ออสเตรเลียคงไม่มีคนอยู่ที่โต๊ะต้อนรับแล้ว และแล้วเขาก็ถึงห้องพัก เขาพยายามเปิดแอร์ในตอนแรกเปิดไม่ติดเขาคิดว่ารีโมทแอร์แบตเตอรี่หมด แต่ในที่สุดเขาก็เปิดแอร์ได้สำเร็จ
たまにこういうことある。うーん。やっぱりどっちもまともなのはやっぱり日本だけだな。今レセプションまで聞きに行ったら電源これだったわ。ついた。すいません、タイもまとも。
ในเช้าวันต่อมาระหว่างที่เดินออกมาจากที่พักเขาก็พบกับฟุตบาทที่ดูเหมือนจะเสียหาย เขาบอกว่ามันไม่ได้เกิดจากแผ่นดินไหว มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
だと思うんだけどな。でも地震でこうなったとも言い切れないから、ちょっと何とも言えないですよね。向こうもずっとこうなってるけど。
ระหว่างทางเขาก็พบกับสะพานที่กำลังก่อสร้างมันยังดูแข็งแรงดีอยู่ และแล้วเขาก็มาถึงตลาดเขาพบกับสุนัขจรหลายตัว เขาเดินหาของกินในตลาดตลาดค่อนข้างเงียบไม่ค่อยมีคนเลย เขาเดินออกมาจนพบร้านอาหารที่ดูดี
けど、ちょっとぐらいお金かかってもいいから。めっちゃ混んでる。
เมื่อเข้าไปในร้านเขาพบว่ามีคนอยู่ในร้านเยอะเลย เมื่อเปิดเมนูเขาพบว่าราคาอาหารถูกมากสำหรับร้านที่ดูดีขนาดนี้
うん、やっぱりタイの幕開けはガパオライスにナンプラーぶっしゃーしたいわ。で、飲み物ちょっとね、おしゃれな。
และแล้วเครื่องดื่มของเขาก็มาถึงเขาเล่าว่าปกติที่ญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยดื่มอะไรแบบนี้ แต่เขาจะมาดื่มที่ไทย จากนั้นก็มีข้าวกระเพรามาเสิร์ฟเขาบอกว่าข้าวเยอะมาก
多いなぁ。うーん、でも味は美味しいわ。あの、コロナ明けすぐにどそこに泊まった、タイで泊まったバンコクの、あの、ドンマン空港の近くというか、ドンマン空港と都心の間ぐらいのところに泊まったとこ覚えて
แต่เขาก็กินจนหมดเกลี้ยงเลย จากนั้นเขาก็พูดถึงเรื่องแผ่นดินไหว เขาเล่าว่าในกรุงเทพมีตึกสูงมากมาย และมันก็ทนต่อแผ่นดินไหวได้ถึงห้าริกเตอร์เลยทีเดียว มีคนเขียนไว้ในทวิตเตอร์ ตอนที่เขาเดินออกจากร้านอาหารเขาก็พูดขึ้นมาถึงอาหารไทย ราคาไม่แพงอร่อยมาก จานใหญ่ดี สองร้อย บาท คิดเป็น แปดร้อยห้าสิบสี่ เยนมันถูกมากๆ เลยล่ะเขาบอกว่าสิ่งที่เขากินไม่ใช่ข้าวผัดกะเพราข้าวผัดกะเพราหมดแล้ว สิ่งที่เขาได้มาเป็นอะไรที่คล้ายๆข้าวกะเพราเขาบอกว่ามันอร่อยจริงๆ
だのはガパオライスではなくて、なんかもう一個のガパオライスはなんか売り切れで、もう一個のなんかあのバジルが入ったやつですね。もうガパオライスに近いものだと思う。
จากนั้นเขาก็ขึ้นรถโดยสารปรับอากาศและเดินไปขึ้นรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิงก์ ขณะที่เขากำลังดูแผนที่รถไฟอยู่เขาก็ได้ยินเสียงรถไฟและวิ่งมาดูเขาบอกว่าที่นี่มีรถไฟที่วิ่งบนระบบรางด้วย
ブンブンブン泣いてるでしょ。これこれこれほら、国鉄が走ってる。お味わい深いね。ちょっとあんま見えないけど、そう、横にもラットクラバ。
แต่เขาถ่ายให้เห็นได้ไม่ชัดนักรถไฟบนรางวิ่งขนานกับรถไฟฟ้าบนสถานีเป็นรถตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า เอาละเขากลับมาที่แผนที่รถไฟและคิดไว้ว่าจะเดินทางไปที่เพลินจิตเขาจองโรงแรมไว้ที่กลางเมืองหนึ่งคืน ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน เยนบริเวณนั้นเป็นตึกสูงเขาคิดว่าคนอาจจะกลัวกันอยู่ แต่ถ้าเปิดให้เข้าไปได้มันก็น่าจะโอเคนะ และเขาก็ขึ้นรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิงก์จากลาดกระบังและมาต่อรถไฟฟ้า บี ที เอส ที่พญาไท เขาคิดว่าจะนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ชมวิวรอบๆเมืองก่อนจะเข้าที่พัก และเขาก็มาถึงสถานีเพลินจิต เขาพากล้องออกมาถ่ายภาพวิวตึกสูง และบอกว่าไม่มีอะไรพังตึกสูงตระหง่านยังคงอยู่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนตึกเหล่านี้ยอดเยี่ยมมาก
一つ行ってないし、もういつも通りですよ。まあまあ、そらね、パッと見とさ、中は違うかもしれないけども、意外とね、この、マンションマンション、この構想も、うわー、かっこいいね。
จากนั้นเนื่องจากอากาศร้อนมากเขาจึงไปซื้อชาส้มจี๊ดในราคา แปดสิบห้า บาทประมาณ สามร้อย เยนเขารู้สึกว่ามันหวานเกินไป และเขาก็มาถึงหน้าที่พักของเขาโรงแรมอินดิโก้ถึงจะไม่สูงมาก แต่ก็ถือว่าสูงอยู่ดี และแล้วเขาก็เข้ามาถึงห้องพักของเขาเขาเริ่มเปิดม่านกันแสงเพื่อชมวิวตึกสูง และเขาก็อาบน้ำจากนั้นเขาก็มานั่งชมวิวตึกสูง และบอกว่ามันไม่เป็นอะไรจากแผ่นดินไหวเลยตอนที่เกิดแผ่นดินไหวทุกคนน่าจะกลัวมากๆ แต่ทุกอย่างที่นี่ปกติดีไม่รู้ว่ามันได้รับการเปลี่ยนใหม่หรือเปล่าแต่อาคารนี้ได้รับการออกแบบให้ทนต่อแผ่นดินไหวขนาด ห้า ริกเตอร์ เขาลงมาที่ถนนแล้วก็พบอาคารที่สวยแปลกตามายอดเยี่ยมมากๆเลย จากนั้นเขาก็ขึ้นรถไฟฟ้าไปลงสถานีสยามเขาพบว่ามีคนมากมายวันนี้วันอะไรกันมีคนเยอะแยะเต็มไปหมด เหมือนว่าจะมีการจัดงานอยู่
だからそんだけだからやっぱり、あの、被害が少ないんだろう。やっぱミャンマーとは違うんだろうな。全く普通ですよ。
ใช่แล้วมันมีความเสียหายน้อยมาก มันต่างจากเมียนมา มันดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนทุกอย่างดูปกติมาก มันเหมือนจะเป็นกิจกรรมทั่วๆไป และเขาก็มาถึงถนนคนเดิน มันดีมากไม่มีรถเป็นสวรรค์ของคนเดินถนน มันเพิ่งมีใช่ไหมคุณเคยมาที่นี่ไหม ที่นี่สามารถจัดงานได้ใช่ไหมนะเขาเดินสำรวจไปเรื่อยๆเหมือนเขาจะเห็นสระว่ายน้ำเขาตื่นตาตื่นใจมากเขาวิ่งเข้าไปดูอา มันไม่ใช่สระว่ายน้ำ เขาเดินเที่ยวที่สยามพอสมควรแต่ก็ไม่ได้รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยเขาสงสัยว่ามันเพิ่งเกิดแผ่นดินไหวไปจริงๆหรือเปล่านะ เขาเดินมาถึงสยามพารากอนเขาบอกว่าที่นี่มีร้านอาหารมันเหมือนกินซ่าในญี่ปุ่นเป็นร้านอาหารสไตล์กินซ่ามีรสชาติที่ดีรสชาติเข้มข้นมาก เขามาถึงร้านข้าวซอย เขาตื่นตากับเมนูมากเขาสั่งข้าวซอยเส้นสดมาและเขาก็สั่งเบียร์มาด้วย
牛って書いて、オーストラリアン、オーストラリアン和牛、どういうこと？ <laughs> オーストラリアン和牛何よ。オーストラリアか、オーストラリアか日本かどっちなん？いやーいで、これは岩感じかな。で、ビール。もう最高だ。もうこれでも病気治るわ。うーん。麺。
และเหมือนเดิมเขากินหมดเกลี้ยงอร่อยมาก เมื่อเขาเดินออกมาก็พบกับตลาดนัดกลางคืน ผู้คนมากมายตอนนี้เหมือนทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้ว หลังจากเพิ่งเกิดแผ่นดินไหวเพียงสัปดาห์เดียวเท่านั้น แผ่นดินไหวเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม และวันนี้ที่เขาอยู่ที่นี่คือวันที่ สาม เมษายน ที่นี่ไม่ได้มีความเสียหายเกิดขึ้นเหมือนกับที่เมียนมา
これ書いてあったんですよね。そういうことかな、これ。 <laughs> だってまだ地震からいっしゅうかんぐらい、あれいつだったんだろう、あの地震は。
จากนั้นเขาก็เดินหาผลไม้ และเขาก็ได้มะม่วงมาในราคา หนึ่งร้อย บาท หรือ สี่ร้อย เยนเป็นมะม่วงที่หวาน มัน อร่อย เขาเอามะม่วงกลับไปทานที่ห้องพักของเขาพร้อมกับเบียร์ วิวตอนกลางคืนก็สวยดี เช้าวันต่อมาเขานั่ง บี ที เอส มาลงสถานีเซนหลุยมากินแกงมัสมั่นที่มียูทูบเบอร์หญิงชาวญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งเคยทำคลิปแนะนำว่ามันราคาถูกและอร่อยมากๆ
で、パラサイト旅に教えてもらいました。で、ここのマッサマンカレーっていうのが美味しくて、豚と牛があるけど、絶対豚選んでっていうことでした。さあ行ってみようと。めっちゃローカルだな、すごいな。おで、結構安いのかもしれないな。
และแกงมัสมั่นก็มาเขาบอกว่ามันรสชาติหวานทำให้นึกถึงซุปแกงกะหรี่ฮอกไกโด มันหอมหวานและเผ็ดรู้สึกว่ามีความหวานแฝงอยู่เนื้อสัมผัสดีมีความหวาน ลงตัว
美味しい、甘みがある。うん。うん、この北海道のスープカレーを思い出すようなこのカレーね。で、あの、甘みがあるって今言いましたけども、結構辛さもある。うん、辛さの中に甘みがある感じ。で、その甘みがそのコクがあって美味しいというか。いや、美味しい。
จากนั้นเขาก็ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินไปลงที่วัดโพธิที่น่าจะมีคนญี่ปุ่น อยู่เยอะแอบคิดว่าเขาจะลองเช็คดูว่ามีคนญี่ปุ่น เที่ยวอยู่บ้างหรือเปล่า หรือจะกลัวกลับบ้านกันหมดแล้ว เขาบอกว่าเขารู้ได้จากการมองหน้ากันเลยว่าคนที่เขามองเป็นคนญี่ปุ่น โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเลยมันแปลกนะเขางงตัวเองว่าเขารู้ได้ยังไง ดูเหมือนว่าคนนั้นเขามาทำงานไม่ได้มาเที่ยวนะช่างเถอะดีใจจริงๆที่ได้มาที่นี่หลังจากไม่ได้มาเป็นเวลานาน
けど、元からでしょうね。 <laughs> 地震前からでしょうね。日本人だけが地震に怯えてるっていうわけじゃないと思うからね。耐震強度がしっかりしてる国に生きてるからこ
เหมือนว่าคนญี่ปุ่นจะหยุดมาเที่ยวกระทันหัน เพราะไม่มั่นใจว่ายังเที่ยวได้อยู่หรือเปล่า
ドスコイのママもね、そう言ってました。まあまあそんなね、海外に詳しくないのに、まあ、テレビのニュースとかで見てね、え、大丈夫って言いましたからね。うん。だからみんなそう言ってるんだと思いますよ。まあでも大丈夫っていうのをこの動画でお伝えしたかった。まあ、ただ、余震が来るかどうかわかんないから、ちょっとそれはね、なんとも、なんとも言えません。
และเขาก็ออกมาจากพระนอนเหมือนว่าเขาจะเจอคนญี่ปุ่นอีกสี่คน เขาบอกว่ามีตลาดแห่งหนึ่งอยู่ในกรุงเทพเรียกว่าจตุจักร และมีอาคารที่กำลังก่อสร้างอยู่ใกล้ๆกันพังทลายลงมา มันเป็นคอนโดหรืออะไรบางอย่างที่บริษัทจีนกำลังสร้างอยู่มันเป็นตึกสูง เขาคิดว่าจะพาไปดูที่นั่นเขาไม่ค่อยชอบไปดูอะไรแบบนั้นหรอกนะแต่เขาคิดว่าทุกคนกำลังสนใจดังนั้น เขาจะพาทุกคนไปดูสักหน่อยก็แล้วกัน และเขาก็เดินทางโดยรถไฟฟ้าใต้ดิน ไปจตุจักรเขาพบรถกระจายสัญญาณโทรศัพท์ มันน่าจะเกี่ยวกับเหตุการณ์ตึกถล่มนี้แน่นอน มีรถกู้ภัยด้วย มีคนกลุ่มหนึ่งยืนอยู่บนสะพานลอย เมื่อเขาขึ้นมาถึงบนสะพานลอยเขาบอกว่ามันดูเหมือนเป็นแค่ไซต์ก่อสร้างธรรมดาธรรมดาหลังจากตึกถล่ม ที่นี่ไม่มีคนญี่ปุ่นเลย
まあ、ここにビルがバーンと建ってたんですね。建ってたっていうか、建ててたんですね。それが崩落したと。ああ、じゃあもうちょっと、もうちょっと向こうの方見るか。
มีคนถ่ายทอดสดอยู่ด้วยนั่นแหละนี่เป็นร่องรอยเดียวของแผ่นดินไหว สุดท้ายเขาคิดว่าเขาจะรีบลงคลิปเพื่อบอกให้คนดูชาวญี่ปุ่น รู้ว่ามันไม่มีอะไรน่ากลัว สามวันนี้เขาสามารถเดินทางได้ปกติ ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่าธรรมเนียมเครื่องบิน และตั๋วบินถูกมาในตอนนี้ถ้าคุณอยากมาไทย ที่นี่มีเสน่ห์มาก เชิญมาเถอะครับ
これ撮り終えたらすぐまた編集パパってやったら、パーってやったら多分さんじゅっぷんぐらいで出来上がるんですよね。で、出そうと思ってるので、はい。結構リアルタイムな動画でした。はーい。
เรามาดูความคิดเห็นจากชาวญี่ปุ่นกันบ้าง ความเห็นแรกบอกว่า ฉันอาศัยอยู่บนชั้น สามสิบเก้า ของอาคารสูง สี่สิบห้า ชั้นในกรุงเทพ แผ่นดินไหวแรงมากเมื่อเทียบกับระดับพื้นดิน และผนังก็เต็มไปด้วยรอยแตกร้าว ฉันวางแผนที่จะย้ายเร็วๆ นี้ และแม้ว่าฉันไม่คิดว่าการสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นเป็นเวลานานจะทำให้ภายในอาคารสูงมากกว่า สามสิบ ชั้น หรือตึกสูงถล่มลงมา แต่ฉันรู้สึกว่าอาคารได้รับความเสียหายอย่างมาก ในทางกลับกันอาคารธรรมดาและอาคารแนวราบจะไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใด ความเห็นต่อมาบอกว่าขอบคุณสำหรับวิดีโอดีใจที่แผ่นดินไหวแทบไม่มีผลกระทบ ความเห็นต่อมาบอกว่าเพิ่งดูตอนอยู่ไต้หวันฉันไปกรุงเทพเมื่อปีที่แล้วขอบคุณมากที่ทำวิดีโอออกมา ความเห็นต่อมาบอกว่าฉันกำลังช้อปปิ้งอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆที่ชั้นใต้ดินและฉันไม่ได้สังเกตถึงแรงสั่นสะเทือนแต่เสียงดังมากจนฉันคิดว่ามีการกราดยิงฉันจึงวิ่งออกไปข้างนอก ความเห็นต่อมาบอกว่าดีใจที่ได้ทราบสถานการณ์ปัจจุบันในประเทศไทยคุณสุดยอดมาก ความเห็นต่อมาบอกว่าวันเกิดแผ่นดินไหวฉันอยู่ในกรุงเทพแผ่นดินไหวขนาดสามริกเตอร์ แรงสั่นสะเทือนแรงพอให้คนญี่ปุ่นไปทำงานต่อได้ คนไทยตื่นตระหนกตกใจแผ่นดินไหวครั้งแรก จากประสบการณ์ของฉันฉันรู้สึกว่าญี่ปุ่นมีอันตรายมากกว่าเมื่อเกิดแผ่นดินไหว ความเห็นต่อมาบอกว่าฉันเห็นภาพตึกถล่มชัดเจน ใน X แต่ดูเหมือนว่าบรรยากาศของเมืองจะเหมือนเดิมจริงๆแต่ไม่เห็นนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นเลยขอบคุณสำหรับวิดีโอรายงานอันทรงคุณค่า ความเห็นต่อมาบอกว่าฉันอยู่ประเทศไทยดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวในญี่ปุ่นแต่สิ่งเดียวที่ยากคือวันนั้นฉันออกไปข้างนอก และต้องเดินกลับบ้านประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรเนื่องจากการจราจรติดขัดอย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆก็เป็นปกติในวันรุ่งขึ้นมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตส่วนตัวของฉันมากพอที่จะสร้างความยุ่งยากจากแผ่นดินไหว ฉันหวังว่าคุณจะสนุกกับประเทศไทย ความเห็นต่อมาบอกว่าสะพานลาดกระบังพังถล่มเมื่อสองปีที่แล้ว ขณะก่อสร้าง ทั้งทั้งที่ไม่มีแผ่นดินไหวขณะนี้พวกเขากำลังสร้างมันขึ้นมาใหม่ ความเห็นต่อมาบอกว่าประเทศไทยมีความรุนแรงแผ่นดินไหวอยู่ที่สามดังนั้นผมคิดว่าอาคารปกติจะปลอดภัยตึกที่ถล่มลงมาคงจะมีความผิดปกติ ความเห็นต่อมาบอกว่าแม้แต่ในแผ่นดินไหวเกาะสุมาตราปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อาคารสูงในกรุงเทพก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงตัวแทนอสังหาริมทรัพย์ของญี่ปุ่น อ้างว่าประเทศไทยเป็นพื้นที่ปลอดแผ่นดินไหวแต่พวกเขาอาจไม่รู้เรื่องนี้ ความเห็นต่อมาน่าจะมาจากคนไทยบอกว่าฉันทำสวนยางพาราในประเทศไทยครั้งต่อไปเชิญมาภาคใต้ของประเทศไทย อีก ความเห็นต่อมาบอกว่ามันต่างจากแผ่นดินไหวที่คุณรู้สึกได้ในญี่ปุ่น และอาคารเดียวที่พังทลายลงคืออาคารที่สร้างโดยจีนตอนนี้ฉันแค่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงช้าๆแต่ไม่มีอะไรสำคัญเกิดขึ้น ในวิดีโอพวกเขาพูดถึงผลกระทบของแผ่นดินไหวอยู่เรื่อยๆแต่ทุกอย่างเคยเกิดขึ้นมาก่อนมีเพียงรอยแตกที่ผนังโถงทางเดินของคอนโดที่ฉันอยู่ฉันคิดว่ามันสะเทือนเพราะมันอยู่บนชั้น สามสิบ แต่มีขนาดประมาณ สองถึงสาม รอยจากแผ่นดินไหว ความเห็นต่อมาบอกว่าเมื่อเร็วๆนี้ด้วยเหตุผลบางอย่างฉันเริ่มพูดประมาณว่าไม่เป็นไรนะออกมาจากปากของฉัน แอบคิดว่าเขาน่าจะอยู่ในไทยมานานพอสมควรจึงซึมซับคำพูดแบบไทยๆเข้าไป ความเห็นต่อมาบอกว่ากรุงเทพสุดฟินฉัน ไม่เคยเบื่อเลยไม่ว่าจะไปเมื่อไหร่ก็ตาม ความเห็นต่อมาบอกว่าคุณเคยเดินเล่นกลางดึก และถูกฝูงสุนัขจรล้อมบ้างไหมครั้งหนึ่งฉันเคยถูกล้อม อาคารที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพที่สามารถต้านทานแผ่นดินไหวได้คืออาคารโอบายาชิปีนี้ตั้งใจจะไปกรุงเทพ เลยจะไปร้านข้าวซอยในคลิป ความเห็นต่อมาบอกว่าพอมาถึงกรุงเทพก็เกิดแผ่นดินไหว เลยหยิบกระเป๋าเดินทางมาคิดว่าเวียนหัวรถไฟทั้งหมด ถูกระงับฉัน จึงนั่งรถบัสไปจตุจักรที่เพิ่งมีตึกถล่ม และเดิน สิบสอง กิโลเมตร ไปยังโรงแรมไม่เป็นไร เพราะฉันมักจะเดินเยอะแต่ดูเหมือนว่าคนท้องถิ่น ถูกบังคับให้เดินจนถึงเที่ยงคืนดูเหมือนว่านักเรียนชั้นประถมจะเดินหลายชั่วโมงเพื่อกลับบ้านเช่นกัน มีรอยแตกร้าวภายในอาคารและทุกคนต้องออกไปข้างนอก เนื่องจาก after shock เมื่อวันที่ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด แต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีคู่มือแผ่นดินไหว เลยดังนั้นฉันจึงกังวลเกี่ยวกับการอพยพในอนาคต และมาตรการรับมือแผ่นดินไหว ก็จบไปแล้วนะครับกับมุมมองที่ชาวญี่ปุ่น มีต่อเหตุการณ์แผ่นดินไหวในกรุงเทพ แอดจะแนบช่องต้นทางและลิงก์ต้นฉบับไว้ด้านล่าง หากอยากเข้าไปชม แอดอาจจะแปลได้ไม่ถูกต้องไปบ้าง ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วคุณล่ะมีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้บ้าง สุดท้ายนี้หากท่านชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ